อ่าเพื่อนๆครับผมจะแนะนำนะครับ <coughs> เนี่ยครับคือไส้ผมที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆว่าให้ใช้ไส้เป็นไส้สดๆอย่างเงี้ยเอามาจากโรงเชือดครับเวลาเราได้ไส้มาเราก็ล้างล้างอีกทีหนึ่งนะเอาสายยางเนี่ยฉีดเข้าไปลำไส้ไล่มันออกมาครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้ไส้สดแบบนี้แหละแต่ตัวเนี้ยที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าผมได้ไส้มาเนี่ยมันเขียวแล้ว ตัวเนี้ยมันเขียวเพื่อนๆคือวิธีการเก็บไส้เนี่ยถ้าเก็บไม่ดีแป๊บเดียวเขียวเลยโรงเชือดเขาถึงลวกไส้มาแล้วบางคนบอกเอ้ยไปซื้อที่ตลาดทำไมไม่มีไส้สดๆเลยคุณเต๋าครับแน่นอนเพราะว่าวิธีการเก็บเนี่ยถ้าเขาขายไม่ดีเขาขายไม่ดีเสร็จปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวมันจะเขียวแบบเนี้ยครับเขาเลยลวกไส้ลวกพอประมาณลวกพอประมาณนิดนึงพอให้ให้มันเก็บได้นานเอาง่ายๆนะให้มันเก็บได้นานแล้วทีนี้ เวลาเก็บได้นานอ่ะมันก็ขายไม่หมดวันนี้พรุ่งนี้มันก็ขายได้ต่อ อ่าที่เขียงเนื้อนะครับที่ตลาดสดแต่ตัวเนี้ยผมได้มามันจะผสมกันมา ตัวนี้คือคือมันเขียวแล้วเพื่อนๆผมไม่แนะนำให้เอาไปใช้นะ ตัวนี้ดูมันต่างกันเพื่อนๆดูนะต่างกันครับเนี่ยไส้เอาไส้สดๆนี้เวลาต้มเสร็จปุ๊บความหวานความมันน้ำซุปเรามันจะเป็นต่อ เขาเรียกว่ามันจะมีความนัวเอาง่ายๆน้ำซุปมันจะอร่อยครับในใช้ไส้แบบนี้ยาวแบบนี้นะครับมันจะทำให้น้ำซุปเรามีกลิ่น สวัสดีครับเพื่อนๆครับลองใช้ดูนะครับเวลาได้ไส้มาเนี่ยอย่าไปเอาไส้ที่มันเขียวๆมาต้มนะถ้าต้มเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเวลาเราใช้ใช้ไม่นานแป๊บเดียวมันจะมีกลิ่นครับ ไส้อะที่ผมแนะนำว่าทำไมให้เอาไส้สดเพราะว่าไส้สดเรามาต้มเราพึ่งน้ำซุปมาเราขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปต้องมาก่อนครับคำว่าขายก๋วยเตี๋ยวขายเกาเหลาน้ำซุปต้องมาก่อนพอเอาไส้สดมาทำเนี่ยเวลาต้มน้ำซุปมันจะหอมมันจะหวานมันจะมันครับนะก็เหมือนเนื้อสามชั้นที่ผมบอกแหละแล้วถ้าไส้ที่มันมาจากโรงเชือดบางทีเข้ามาสดๆเสร็จปุ๊บเขาจะมาลวกก่อนนะเขียงเนื้อจะมาลวกลวกเสร็จปุ๊บความหวานความมันมันก็ออกไปตอนที่เขาลวกแล้วครับ แต่ถ้าเอามาทำต้มเสร็จปุ๊บพอถึงบ้านมาถึงร้านเราเรามาต้มแล้วมันจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่น้ำซุปจะไม่ค่อยหวานมันจะไม่ค่อยนัวก็เลยแนะนำให้เอาเป็นไส้สดแต่ถ้าเจอเขียวๆแบบนี้ไม่ต้องใช้เพราะว่าเรามือใหม่เดี๋ยวเผลอลูกค้าก็ยังไม่เข้าร้านเลยถ้าให้เขากินถ้วยแรกไม่ประทับใจไม่ประทับใจเขาหนีเลยนะ อ้าวโอเคเพื่อนๆที่ใช้ซอสแตกซิกอยู่ใกล้ปีใหม่แล้ว ทางขนส่งปีใหม่เขาบอกมาบอกว่าเขาจะหยุดรับวันที่ยี่สิบเจ็ดเขาจะไม่รับแล้วนะครับเพจเต๋าแตกซิกหยุดรับวันที่ยี่สิบหกวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบหกนะครับวันที่ยี่สิบหกรับอยู่ครับเพราะว่ารถมันจะติดภาคอีสานเนี่ยหยุดแล้วแต่วันที่ยี่สิบหกแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยเขาจะวิ่งกระจายส่งให้อยู่เขาจะวิ่งกระจายส่งให้อยู่ภาคเหนือภาคใต้ก็เหมือนกันครับผมเพจเต๋าแตกซิกหยุดรับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับหยุดหยุดรับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกครับปีใหม่ลองดูเพื่อนๆด้วยคนไหนสนใจที่อยากได้ซอสแตกซิกเอาไปทำกินดูไปต้มดู มีขายในเพจเต๋าแตกซิกทักเข้ามาได้เลยครับเครื่องเทศก็มีบอกตรงการันตีว่าหอมหอมแน่นอนหอมร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมจริงๆกับผมการันตีเลยว่าหอมเดี๋ยวผมรีบขายของก่อนเพื่อนๆวันที่ยี่สิบหกนะครับเพจเต๋าแตกซิกหยุดรับวันสุดท้ายปีใหม่เราเจออีกทีวันที่สอง วันที่สองนะครับวันที่สองแต่วันที่สองเผลอรถยังไม่วิ่งนะเพราะพนักงานยังไม่วิ่งนะครับเขาจะรับอยู่วันที่สามที่สี่ที่ห้านั่นแหละถึงจะวิ่งสั่งไว้เลยไม่มีเสียครับเป็นปีก็ไม่เสียครับตอนนี้มีฮาลาลแล้วครับมี จี เอ็ม พี แล้วครับมีอย.เรียบร้อยหมดแล้วแหละครับโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ปีใหม่เที่ยวให้สนุกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา ย